สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลังตลาด Channel นะ วันนี้ผมจะมารีวิวมาเน่ TOTS พอดีผมไปเจอใน rank เป็นนักเตะที่เร็วมาก คือผมต้องบังคับกองหลังดีๆ ถึงจะเอามาเน่อยู่ โอเค เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเดี๋ยวไปดู stat กันเลยนะซาดิโอ มาเน่เนี่ย skill boost ของมาเน่คือความเร็ว เท้าที่ถนัดขวา 5 ซ้าย 4 ก็ใช้ได้เลยนะครับ พลังงานหรือความอึด 9 ท่า skill 4 ดาว ราคาอยู่ที่ 19 ล้าน3แสนก็คือ ผมว่ามันก็สมราคาดีนะครับ speed ต้น 110 ความเร็ว 105 การจบสกอร์ 107 พลังยิง 108 ลูกยิงไกล 100 การหาช่องหรือควบคุมตำแหน่ง 104 ส่งใกล้ 96 แต่ส่งไกลค่อนข้างส่งไกลไม่ดีมากนะครับ เส้นโค้ง 91 ก็คือใช้ได้นะครับ ปั่นโค้ง การเลี้ยงลูก 104 ควบคุมบอล 102 ความว่องไวหรือความคล่องตัว 107 ปฏิกิริยา 104 สมดุล 103 ความแข็งแกร่ง 86 ก็คือใช้ได้เลยนะครับ การหม่ง 95 กระโดด 100 ก็คือมาเน่เขาค่อนข้างเตี้ยนะครับ สูง 175 น้ำหนัก 69 ตัวเล็กครับ ก็คือพลังแฝงของเขาการมีเลี้ยงเร็วอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสัก 2-3 เกมนะครับ 2-3 เกมน่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าราคา 19M นี่คุ้มค่าตัวหรือเปล่า เดี๋ยวจะเทนักเตะ เดี๋ยวจะเทมาเน่สัก 10 นะครับ เพราะ 10 ทุกคนสามารถมันใช้งบน้อยนะครับ ถ้าเทมากกว่านั้นมันก็ใช้งบเยอะนะครับ แต่ถ้าอยากให้นักเตะเก่งขึ้นก็เทประมาณสัก 15 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเท 15 ขึ้นไปก็สามารถจะเห็นผลได้เลยนะครับ ว่านักเตะเก่งหรือไม่เก่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจังหวะสำคัญของมาเน่นะครับ ไม่ว่าการเลี้ยงบอล การครองบอล หรือการหม่งหรือการทำประตูของมาเน่นะครับ หรือการวิ่งทำทางอะไรประมาณนี้ครับ
La gente le dedique tanto, tanto y tanto tiempo al fútbol, pero claro, luego ves un partidazo y no te extraña.
มาครับ มาที่เจ้า ครับ
Es que, Manolo, cuando ves un partido entre grandes, con buenos jugadores, de estos que los dos bordan el fútbol, es algo incomparable.
เจ้า ส่งให้มาเน่ดูครับมาเน่วิ่งวิ่ง วิ่ง ไอ โดตัว 80 ล้านวิ่งไม่ทันนะครับ <laughs> ถ้าไม่หักเข้าในนี่คือวิ่งตามไม่ทันนะครับเนี่ย
Tendremos saque de banda.
อยู่ที่มาเน่อยู่ครับ มาเน่โยนให้มาเจ้า เจ้ามาเฟส
Fred.
เฟสโดนดักเจ้าเหมือน เดิมครับ
Va a necesitar apoyo para continuar.
เฟสส่งให้โจ ต้าโจต้ายิงเนี่ยครับ
Aquí la tiene. Gol, gol, gol. Acaban de abrir la lata.
แต่อันนี้ไม่ใช่ประตูของมาเน่นะครับ แค่ให้ดูตอน
Un remate de calidad, muy colocado, y consigue mandarla al fondo de la red.
มาเน่มันวิ่งเฉยๆครับ
Inaugura el marcador con este 1-0.
มาครับ ฝั่งเขาอยู่ที่ The Boy ซาร่า
El bicho tiene el balón.
โดครับโดส่งให้ ซาร่าครับ
Tocan y la piden. Eso es el ABC del fútbol.
เปเป้ดักได้ครับ มาเฟสครับเฟสมาเจ้าครับ
Fred. Joao Cancelo.
ซอน
Heung-min.
ดูมาเน่ครับนี่มาเน่ส่งดูมาเน่วิ่งไปแล้วครับ
Mané. Diogo Jota.
วิ่งโอ้โห วิดิตหวดไม่ทันนะครับวิดิต <laughs> นี่ครับ
Marca de cabeza.
เร็วมากนะครับมาเน่ เปิดแม่นด้วยนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ เนี่ยครับวิ ดิตพามเอาไม่อยู่นะครับเนี่ย
Perfecto su remate de cabeza. Y qué bien lo dirige a la izquierda.
<laughs> วิ่งแบบจวดๆเลย
Muy abajo donde no puede llegar nadie.
ครับ จังหวะต่อไปครับอยู่ที่ The Boy The Boy ให้กาลินชา
El brasileño Garrincha.
วิดิต
El mago Garrincha.
มาเป๊ปครับ
Pep Guardiola.
ส่งคืนให้วิดิตครับ
Nemanja Vidic.
เนี่ยครับมาเน่วิ่งไล่ ครับ
Pérdida de balón del United.
ก็คือมันเร็วมากครับมาเน่
El árbitro señala saque de banda.
ก็คือมันไล่กวดได้ทุกตัวครับ <laughs> มาเน่นี่19 ล้านเองนะครับไล่กวดพวก พามพวก
El United se queda sin cuero.
ได้ทุกตัวเลยนะครับเนี่ย แต่ส่ง พลาดครับเดอะบอยให้มาเป๊ปครับ
De Bruyne atento para robar.
เป๊ปมาวินิซิอุสครับ
Chuta Vinicius.
โอ้โหวินิซิอุส
Ha marcado Vinicius.
ยิงไกลครับ ผมพลาดครับไม่ได้เข้าบอลครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยิงไกล เนี่ยครับ
Parece que el guardameta logró rozar el cuero.
ไปปล่อยเขา โล่งเลยครับ
Una lástima para su equipo. El partido podría haber tomado un rumbo muy distinto.
มาใหม่ครับโจต้าต้องให้ซอนครับ
Heung-min, Fred,
เฟสครับ
Coady,
โคดี้ครับ
Pepe,
มาเปเป้เจ้าครับดูดิ
Joao Cancelo.
มาเน่ครับเนี่ยมาเน่วิ่งครับมันวิ่งทำทาง เลยนะครับเมื่อกี้
Da gusto ver cómo la controla.
เนี่ยครับ เปิด ให้ซอนครับ assist อีกแล้วครับ
Gol de Son.
assist 2ลูกเลยนะครับ เนี่ยครับ เดินเป็ดหน่อยครับ
El toque del portero no ha sido lo suficientemente contundente como para echar fuera el balón.
เนี่ยครับมาเน่ คือมันไว แล้วมันวิ่ง
Seguro que la estará dándole vueltas a esa acción.
หาช่องได้ฉลาดมันยื นพื้นที่ฉลาดอะครับโดเขี่ยครับให้มาซาร่า
Salah, Pep Guardiola, Nemanja Vidic, el brasileño Garrincha.
มาวิดิชครับ เดอะบอยเลี้ยงไป ติดเปเป้นะครับ
Pierde el balón a manos de su rival.
มาเฟส เฟสมาซอนครับ เอาติดวินิซิอุสครับ
Uy, ha perdido la posesión.
เดอะบอย ซาร่าครับ
Conduce Salah con peligro.
โอ้โหซา ร่ายิง
Eso es gol, Salah. El gol es de Salah.
เรียบร้อย ครับ
No podía ser otro.
คือตัวพวกนี้มันคมมากครับพวกนี้ เนี่ยครับ
Yo no sé cómo lo ha hecho Manolo, pero
หักเรียบร้อยครับยิง
lo ha probado desde lejísimos y le ha salido.
ง่ายๆเลยครับ
Heung-min.
เนี่ยครับมาเน่อีกแล้วครับเนี่ยครับ ท้ายเกมก็
Y el balón cambia de mano.
หลอดความอึดยังไม่แดงนะครับเนี่ยเพิ่งจะมาแดงเนี่ยครับตอนนาที90เนี่ยครับ เกมนี้ก็จบไป
Y aquí termina todo con victoria para el equipo local.
ครับ 3-2 มาดูเกมที่2กันนะครับ
Carlos Alberto.
เนี่ยครับเขาครองบอลอยู่ครับ
Rodrigo.
เนี่ยครับเฟส
Fred.
เนี่ยฝั่งเขาครองบอลอยู่นะครับ
Renato Sánchez.
เดี๋ยว
Alfonso Davies.
อันนี้จะเป็นลูกของมาเน่การหาพื้นที่โขกของมาเน่ครับ การหาพื้นที่มงอะครับ
Rodrigo.
เนี่ยครับเปเป้เราตัดได้แล้วครับ
Estaban buscando su ocasión con calma, pero terminan perdiendo el cuero.
เฟส เนี่ยมาซอนครับ เนี่ยครับดูมาเน่ครับ
Diogo Jota.
เนี่ยครับมาเน่
Joao Cancelo.
เลี้ยงเนี่ยมันพิ้วครับ
Fred.
เนี่ยครับมาซอนครับ
Son.
ลาฟินยา เนี่ยครับมาเลส
Maré.
เนี่ยครับมาเลส
Parece que puede ser gol de Maré.
ดูครับดูมาเน่ครับเนี่ยครับมันคือมันอยู่ที่ พื้นที่โล่งนะ
Sané mete el primero del partido.
ครับ คือมันหาพื้นที่ ดีอะครับ
Sí, lo que hace falta son goles. A este tío le sobran.
เนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับ
Y eso que estaba lejos para darle de cabeza, pero la ha mandado muy bien a la izquierda de la portería.
เนี่ยมันหา พื้นที่โล่งครับ เนี่ยครับ มาดูเกมที่2กันนะครับ เนี่ยครับมาเลสเฟสครับ ลาฟินยา เนี่ยครับโจต้า
No para mi mujer de decirme, Paco, otra vez fútbol, otra vez fútbol.
ยังได้อยู่ครับ
Paco, pero tú no crees que hay saturación, hombre.
ลาฟินยาครับ
Bueno, Manolo, si el fútbol es bueno, a mí no me parece que haya saturación.
ลาฟินยาเปิด ดูครับเนี่ยครับ
Gol, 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 gol de Mané.
โข กชนะนะครับ เนี่ยครับขนาดสูง175ยังโขกชนะเลยนะครับ
Lo hace muy bien, golpea de cabeza desde el área grande y el balón entra por la derecha de la portería.
เนี่ยครับ เรียบร้อย ครับเนี่ยครับ สุดยอด ครับ
No me voy a cansar de ver este gol repetido, Paco.
ถือว่า เก่งครับ ใช้ได้ครับเอาออกเลยครับ
Con este tanto ponen tierra de por medio, dos mantener la bola.
เอาครับมาดูเกมที่3กันนะครับเจ้ามาซอนครับ มาเน่เนี่ยมาเน่วิ่งครับวิ่งขอมือนะครับทำ
Diogo Jota tiene opciones de pase.
มือ เนี่ยครับ เนี่ยมันวิ่งคือ มันทำทางดีครับเนี่ยครับปั่นโค้งเบิร์บเรียบร้อย
Mané. Mané.
ครับ
Gol, gol de Sané.
เนี่ยครับก็คือมาเน่มัน
El senegalés no perdona y adelanta a su equipo en el marcador.
เก่งเลยครับ คือมันเก่งครับ สมราคากับ19ล้านนะครับก็คือใครเปิดได้หรือ ว่าก็ลอง
Un remate de calidad, muy colocado, y consigue mandarla al fondo de la red.
ใช้ดูนะครับ เนี่ยครับมาอยู่ที่เปเป้ทุ่มครับเจ้าครับ มาซอน
Son. Diogo Jota.
เจ้าครับเนี่ยมาเน่ครับดูมาเน่ฮึบปึ๊บเนี่ยครับมันพิ้วนะครับ
Joao Cancelo. Mané. Ojito que Mané tiene donde apoyarse.
ปึ๊บนี่ให้ครับ มาโจต้า
Es un gol cantado.
เรียบร้อยครับ
Y por fin llega el gol que adelanta al equipo que más lo ha intentado.
ก็คือ ก็บอลมาจากมาเน่ครับ
¿Estamos de acuerdo o no, Paco?
Por supuesto, Manolo, cualquier otro resultado sería injusto, pero esto aún no ha acabado, ¿eh?
เนี่ยครับ ยังแข็งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับมาเน่ก็คือผมสรุปสั้นๆให้เลยนะครับก็คือว่าใช้ได้ครับเก่งเลยครับกับในราคา19ล้านครับถ้าเกิดคลิปหน้าก็อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับก็คลิปนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ